ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะพูดถึงเนื้อเยื่อของระบบประสาท nerve tissue นะคะซึ่งเนื้อเยื่อของระบบประสาทก็คือเนื้อเยื่อของสมองไขสันหลังเส้นประสาทเนื้อเยื่อเหล่านั้นประกอบด้วยเซลล์อยู่สองชนิดก็คือเซลล์ประสาทกับเซลล์เกลียนะคะเซลล์เกลียเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่ชวานเซลล์หรือโอลิโกเดนไดรต์นะคะมันยังมีอยู่อีกหลายชนิดแต่พอดีในหนังสือเราพูดถึงแค่สองอย่างเอาใหม่นะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ครูก็จะสอนเรื่องเนื้อเยื่อประสาทแล้วก็การสื่อสารของเซลล์ประสาทนะคะเอาที่เนื้อเยื่อประสาทกันก่อนเนื้อเยื่อประสาทก็คือเนื้อเยื่อที่เป็นองค์ประกอบของสมองไขสันหลังเส้นประสาทปมประสาทนะคะเนื้อเยื่อประสาทจะประกอบด้วยเซลล์อยู่สองประเภทประเภทแรกก็คือเซลล์ประสาทเราใช้คำว่า neuron หรือ nerve หรือ nerve cell ก็ได้นะคะเซลล์ประสาทเราใช้คำว่า neuron หรือว่า nerve cell ก็ได้นะคะส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือเซลล์เกลียนะคะหรือว่า glia cell นั่นเองเซลล์เกลียเนี่ยในหนังสือเราเอ่ยถึงอยู่สองอย่างก็คือชวานเซลล์ที่เป็นเยื่อไมอีลินนะคะกับอีกประเภทหนึ่งก็คือโอลิโกเดนไดรต์ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเยื่อไมอีลินแต่ว่าเราพบในสมองนะคะคราวนี้ glia cell ไม่ได้มีแค่สองตัวนี้มันยังมีตัวอื่นๆอีกและแต่ละตัวเนี่ยนะคะทำหน้าที่แตกต่างกันไปหน้าที่ของมันภาพรวมก็คือทำให้เซลล์ประสาททำหน้าที่ได้ดีที่สุดนั่นเองถ้าขาดเซลล์เกลียไปเซลล์ประสาทก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้นะคะถ้านักเรียนสงสัยว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครูแนะนำนะคะคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษที่ใช้ชื่อว่า Nerve System Part ทู ของ Channel ที่ชื่อว่า Crash Cross นะคะไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มอะไรนะอยู่ใน YouTube นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูที่เซลล์ประสาทเซลล์ประสาทเนี่ยมันมีหน้าตาหลายแบบมีหน้าที่หลายอย่างในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างกรณีของเซลล์ประสาทหลายขั้วแล้วกันนะคะดังภาพนี้ที่ครูวาดขึ้นมาเซลล์ประสาทก็จะประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนหลักๆก็คือส่วนที่ทำหน้าที่รับข้อมูลซึ่งมักจะเป็นแขนงที่เราเรียกว่าเดนไดรต์นะคะแล้วก็ตัวเซลล์ที่เป็นองค์ประกอบแล้วก็ตัวเซลล์ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆที่ทำให้เซลล์มีชีวิตอยู่ได้นะคะแล้วก็อีกแขนงหนึ่งซึ่งมักจะมีอยู่อันเดียวนั่นคือแขนงแอกซอนที่ทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาททำหน้าที่ในการสื่อสารกับเซลล์อื่นๆนะคะคราวนี้เนี่ยคราวนี้กระแสประสาทคือสิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณนะคะขั้วของแขนงแอกซอนนะคะบริเวณนี้จากนั้นก็จะค่อยๆเดินทางไปตามความยาวของแอกซอนไปจนถึงปลายสุดอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้กับเซลล์ต่อไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงภาพรวมของการทำงานของระบบประสาทนะคะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคลิปที่อธิบายถึงการเกิดกระแสประสาทหรือว่า action potential อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ